บคนตอนนี้เราอยู่กันในคลิป นี่เลยมีกีตาร์ด้วยเดี๋ยวเอาให้ดู นี่มีกีตาร์กับเกียร์ กุยเย่
อืม
มาดูกันนะคะว่าเสียงมันจะเป็นยังไง โอเค
อืม
เรื่อย ตัวตัวผมทำผิด
ร้องได้ไหมร้องได้ไหม
ฮะ
ร้องไปจะได้ไหม
อะไรนะ
ร้องสั้นๆได้ไหมเพลงหนึ่ง แต่งเองเลย ยิ้มเลย
อืม เว้ยพอแล้ว
พอแล้วนะอ่า bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปใหม่กด
เดี๋ยวเจอกันที่คลิปใหม่นะครับ
กดฝากด้วย
โอเคเดี๋ยวไปกดฝาก
กดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะเรามาดูเพลง
อ่าบ๊ายบาย
เพลงเพลงเพลง เพลงต่อไปก่อนเพลงสุดท้าย
อืม อืม โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย